สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออหวัดดีหวัดดี โอ้ย
กินข้าวง่ายไปครับนี่
ยังมีหลายกูมือ
เอา เมียตี ผมพ่อว่าบ่ได้ไปใส่เนาะ9 โมงแล้ว บ่ได้ดำหน้าบ่
วันกินมือนี้ได้พัก เมื่อวานไทยแล้วก็น้ำดูดนี้หมด <laughs> ว่าจะไปคาดนี่มาเลี้ยง
เอา
นะไอ้มาเฮ็ดหน้าเฮ็ดนะ
โอ้เฮ็ดยากเฮ็ดหน้าก็ได้
คันที่บ่ดำก็ปล่อยหน้าหลายพุ่นไปคันที่บ่ดำซุ่มปล่อยไว้ก็ปล่อยหน้าหลายพุ่น ดำห่างๆยิงเอา ทิ่มไปเพราะมันบ่ ทิ่มหน้าหน้า
ฝนก็ตกบ่พอสิเป็นกะลากะซ่าเนาะตกแห้งมารอบเดียวหลังจากนั้นก็บ่แห้ง น้
แต่ว่าคันบ่แห้งเมืองน้ำในข่าวจานผ่านอยู่
ำในห้วยน่ะ
เนี่ยมองมีก็มี
เมื่อคืน
น้ำมันลงมาแต่ป่ามัน
ครับเมื่อคืนก็ตกลิ้น
เย็น
โอ้ปลามันเขาเจ้าปลูกไม้กันบ่ครับ โอ้เดินกว้างเนาะไหลลงมาพี่
เมื่อคืนนี่เป็นจานแห้งอยู่เมื่อคืน
หางบ่แห้ง
เออบ่แห้ง แต่ว่าก็ไข่อยู่น้ำเก่าของมันมีอยู่มันบ่ล่ะ
ครับ
มันบ่แห้งบ่นั่น
อย่างว่าจักสิแล้วยามใดสำหรับอัน
แต่มันแม่นที่แล้วยามเดิน
เอาแต่สิแล้วยามใดติคอยเฮ็ดไป
ก็เฮ็ดไป
ผมก็สีดำอีกนี่มื้ออื่นมื้อนี้ลกกาโอ้ยคนลกกาก็หายากยากไปเอามาตั้งแต่บ้านโคกพูน
โคกสว่าง
กับไปท้ายคลิปมันละท้ายคลิปก็เลยว่าบ้านนี้คือบ้านใหญ่แท้เอาสั่นเลาะหาคนลกกาก็น่าเอาสั่นใดมาสองคน <laughs> ไปครับเอาเขาเจ้ามา เอา ไปพ่อทีมดำหน้าเขาเจ้าก็ล้มดังหน้าดำหน้าอยู่กลางธงเนาะ พูดแล้วผมว่าย่างลงธงไปถามมันเด้อ รับงานต่อบ่ว่างมือใดพุ่นนะติดต่อ
บ้านเฮาเป็นไงจัง
บ้านเฮาเพิ่นติด งานต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้ยทีมดำหน้าก็มีทีมเดียวนึงเนาะบ้านเฮาหาคนนึง เอามันก็สิค่อยเปลี่ยนดอกเนาะลุงเนาะ มาเว้าเรื่องตัวเลขเข้าตัวบาทนี่เพียงใด6คือมาคักมาแน่เนาะ6ก็ได้
มาอยู่แต่ว่ามันเฮา ดิ่งใส่บนไปลงล่างแล้ว
โอ้ยเลขวิ่งตัวเดียวนึงเนาะ
ก็ยังว่า
มันก็ล่างมา3 งวด 4 งวด
ว่าเว้าพื้นเลขวิ่งเอา คือจังเว้า ตั้งแต่ติดตามแนวทางตั้งแต่ลุงไหแนวทางมาเลขวิ่ง หลุดงวดเดียว หลุดแค่งวดเดียว นะครับงวดวันนึงนี่วิ่ง6เม็ดเดียวมาลาง นะครับแต่ว่าลุงคิดว่ามันจะขึ้นบน แต่ว่ามันกับมาลางแต่ว่า ป้าพูดถึงเลขวิ่งเม็ดเดียวนี่ถ้าแม่นนี่เอาแต่สิมาบนมาลางอ่ะเถอะมีกำไรดีลุง ถ้าผู้วิ่ง
แม่นอยู่ มันก็ เพราะว่า บนก็ได้ล่างก็ได้มันบ่เฮามันสิไปมันบ่
ครับแม่นแม่นแต่ว่าเลขจับคู่นี่มัน64เนาะ เลข64มันหันบ่มาน้ำกันซะ เลยมาแต่เลขวิ่งซะ แต่ว่างวดนี้ก็ เลขวิ่งแขนๆเนี่ยนี่อยากได้ผมอยากได้เลขวิ่งไปจับสนิทเดียวนี้เป็นจังไดมาไปเลขวิ่งงวดนี้มื้อนี้มันได้25แล้วดิครับ
25
ครับ
อีก5 มื้อ 6 มื้อ
6แม่นครับอีก6วัน ครับ6มื้อ
อย่างน้ำยาว
ถ้าอยากได้เลขวิ่ง คือสิบ่หนีหรอกมันคือสิบ่หนีหรอกเพราะว่ามันขึ้นมาเห็นอยู่ แต่มันขึ้นมาเป็นคู่เฮาสิตีออกมันก็สิวิ่งได้อยู่เพราะมันเป็นคู่
อ๋อมันมาแล้วแต่ว่ามันมาเป็นคู่แม่นบ่
มันมาเป็นคู่คันเลขล่างนั่น เลขล่างที่มันมาเห็นตามซ้อมๆมึงจักมันสิขึ้นบนขึ้นล่าง
ครับ
แต่ว่า เลขล่างนี่มันเป็น86
อันที่มันมาให้เห็นนี่มันเป็น86คิดว่ามันสิมาทางล่างแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
จักมันสิขึ้นบนหรือสิลงล่าง
ครับ
เพราะว่าเลขมันมาคู่เป็นคู่เท่านั้นมันบ่มาว่า3ตัวงวดนี้
งวดบางนึงนี่มันมา64มาเป็นคู่เนาะแล้วบัดนี้64เลยไป0จังมานำก้น นะครับ แต่ว่าลุงก็มั่นใจเลข6เพราะว่าเลข6นี่มันมาหลายรอบ มานี่รอบนี้นี่มาจากรอบแล้วครับ
บนน่ะมาสองรอบ แต่ว่าล่างน่ะมารอบเดียว ล่างนี่86
โอ้เลขมาสองคู่บ่ตอนนี้
มาสองคู่เท่านั้นแต่ว่าเลขที่บ่ฮอดสามตัว
ครับ
นั่งเอาอยู่นี่ละ อยู่เปียนี่แหละ
นั่งอยู่เปนี่ล่ะนั่งอยู่หม่องนี่ล่ะ
นั่งอยู่นี่ละ
ตอนที่มันขึ้นมาก็ได้
มันเป็นไงบ่เมื่อนั้นเอาแต่เก่ากูคือบ่เป็นวิธีว่าซั่น
ครับ
มันคิดแปลกๆก็ซั่นก็เลยนั่ง เรียนรับตาเบิ่ง มันก็บ่ใครมันบ่ขึ้นเนาะมันขึ้นแนวอื่นได้เห็นอยู่ไปเรื่อยๆจังนั้น โดนๆก็ขึ้นเห็น แต่ว่าเลขล่างนี่ คิดว่า ถ้าบ่อยู่ล่างนี่ก็อาจจะขึ้นบนได้
ครับ86นี่
คือหกนี่บ่ทันหนี
6ยังบ่หนี
หกบ่หนีสามบ่หนี
ครับ
อย่างนี้ เลข
รอบนี้6บ่หนี3บ่หนี
แต่ว่าเลขบนได้เป่า
เป่าเลขเบิ้ล เอา
บนนี้ ที่มันขึ้นมาอยู่หั่นน่ะ
ครับ
มันขึ้นมาพร้อมกัน แต่ว่าเว้าให้เพิ่นนั่นฟังอยู่แล้วไปมื้อนั้น
ครับ
เลข33
ฮะ33
เท่านั้นที่มันขึ้นเห็นนี่เท่านี้ แต่ว่าตัวเดียวยังบ่ทันเห็น
โอ้มีหลายคนอยู่ดีว่าเลขงวดนี้เป่าอ้อยเบิ้ลว่าซั่น
เพราะว่ามันก็แปลกอยู่มันก็ขึ้นมาจั่งซั้นเฮาก็บ่ได้คิดเด้มันขึ้นมาอย่างนี้
ครับ ลุงคือคิดว่า86มันสิมาข้างล่างมันมาใต้ตาบ่86
แม่นมันบ่มาใต้ตามันสิบอกเฮาอยู่
โอ้มัน
มันสิมาแบบบอกเฮาอยู่
สิมาแบบบอกเฮาอยู่
เฮา ตามที่ว่าคันถ้ามันบ่ขึ้นอีกนั่นคือจับได้ตัวเดียวกันที่วิ่งก็วิ่ง3โลด
ถ้าบ่ขึ้นมาอีกแม่นบ่
เพราะว่า3นี่ต้องแยกกันอยู่แล้วเลขวิ่ง แต่ว่าคิดว่าเป็นเลขเป่าแท้
งวดนี้
เพราะมันเลขตัวนี้มันขึ้น2เทียเนี่ยมันขึ้นมา2มือดิ
ตัวใดครับขึ้นสองมือ
เลขตัว 33นี่
33ขึ้นสองรอบแล้ว
มันงวดก่อนมันขึ้นรอบเดียวมันบ่
ครับ
นั่นละงวดนี้มันมาเติมอีก3มันมาเติมอีก2เทียน แต่ว่า86ขึ้นเทีเดียวไปเลย
86ขึ้นมาทีเดียวไปเลย
ก็ที่ว่าเป็นเลขล่าง
ครับ
เขาก็เว้าบ่ได้ดอกมันเพราะมันเลขเป็นคู่อาจมันสิขึ้นบนก็ได้
ครับ แต่ว่าลุงว่าถ้าสิวิ่งนี่วิ่ง3
ถ้าสิวิ่งคือวิ่ง3
อ๋อมีโอกาสมาบนพร้อม
ว่ามันสิบ่ไปไสพุ่นละอย่าง
ครับ
จักที่อยู่หัวอยู่ท้ายเขาบ่ประกัน
ครับ
นี่นะเพราะว่ามันเป็นเลขคู่เด้
ครับ
ถ้ามันเป็นเลขตองครับ มันเป็นเลขเป่าครับนี่แหละ
เป็นเลขเบิ้ลเนาะเลขเบิ้ลเลขเป่า
มันเป็นเลขเบิ้ลแล้วเฮาก็บ่จักว่ามันสิอยู่หัวอยู่ท้ายมันบ่ล่ะ
ครับ
มันก็มีสิทธิ์ได้ คือการที่วิ่งก็วิ่ง3ไปเลย
ครับ โอ้โหมักอยู่ที่ลุงเลข3นี่ งวดนี้นะ
มันมาจั่งซั้นเด้ ลูกก็บ่คิดว่ามันสิมามันก็มาให้เฮาเห็น
ครับ
เฮาก็จับจุดเอา
อ้าว
นี่ละมันมาเท่านี้แหละเลข
ครับเลขมาเท่านี้ นะครับ33นี่ขึ้นมาสองรอบ
33นี่ขึ้น2รอบ
แต่ว่ามันเลขสองคู่นี่เวลาขึ้นมาคือบ่แยกกันคือกอดข้อกันลองซองลองซองมา
บ่หนีจากกันบ่แล้วก็บ่มาเทียละตัว
ครับ
มาก็ขึ้นมาเห็นพร้อมกันโลด
ครับ มักบ่ลุงจับใส่กัน
แ
863
ล้วแต่
คือบ่
คืออยู่
คืออยู่นี่เนาะ
เพราะว่าคันเฮาคิดว่าเป็นมันเป็นเลขล่างนี่มันสิเป็นอยู่ทางหน้าหมดเด้
ครับ
เฮาตัวสามได้ทั้งก้นเนี่ย มีสิทธิ์
มีสิทธิ์เนาะ863นี่638 836ซับไปซับมาอยู่นี่แหล้ว
เนี่ยบ่ต้องซับหลาย
บ่ต้องซับหลายติ มันสิมุนซับหลาย
ที่รับซับหลายสิมุน คือที่แน่ๆก็เลขเป่าอย่าถิ่ม
งวดนี้อย่าทิ้งเลขเบิ้ล
เลข อย่าถิ่ม เจอแท้
ว่าแต่ว่าเลขเบิ้ล33นี่ผมบ่เคยเห็นมันออกจากเทื่อดิ สิบ่มาแบบ แปลกๆมา33ครับมา33เนี่ยโอ้
เคยเห็นนั่นบ่
ฮะ
เคยเห็นสีหลอนๆบ่
10บ่ เคยออกอยู่เลข10
สีหลอนๆนี่มันสิหลอนมาปีละเที่ยตอนนี้
ครับเลขซุ่มออกยากนี่สิลอยมาปีละเทื่อส
ปีละเที่ยิ
มีเลขออกที่ว่าออกยาก
นั่นนะ ซุ่มที่มันเคยออกนี่มันสิออกดู
ๆครับ
แต่ซุ่มนี่เผลอๆมันมาเฮ็ดเฮา
เลขออกที่อะไร
31ครับเลขออก31กรกฎาคม
31
ครับ โอ้แต่ขึ้นสองรอบแล้วจังสี่ ส่ง
คิดอยู่
เป็นตะมั่นใจบ่ลูก
ก็สิว่าท่านเฮ็ดเบิ่งหลายเที่ย
ครับ
ตาม ที่นั่งอยู่ก็เฮ็ดเบิ่งหลายเที่ยแล้ว
ครับ
มันก็บ่ขึ้นคือมันมาขึ้นสองเที่ยแล้วมันก็พักไปซะก่อน
ครับ
นอกจากใกล้ๆมือมาถ้าบ่ขึ้นอีกก็คือมีเท่านั้น
มีเท่านี้ล่ะ
ก็คือมีเท่านั้น
31มันก็สิออก วันที่นั่นแหละ
โอ้33นี่ ผู้ใดต้องให้33มาเลขเบิ้ล3-4คนเดี๋ยวนี้ว่าเลขงวดนี้เบิ้ลแท้ๆว่าซั่นเบิ้ลแต่ขนาดป้าหนองเฮงว่าเลขสิเบิ้ลดิเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าสิเบิ้ลตัวใด
แต่ว่ามันเป็นหยังซะนี่ มันคือขึ้นมาอย่างสั้นก็สิว่าเรียกเบิ้ลนี่
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นมาให้เราเห็น ส่วนมากสามมันสิขึ้นยากที่สุด
ครับ
ในสายตา ก็สิว่าอย่างสั้นมันบ่ค่อยเห็นจักเที่ยแต่ว่างวดนี้มันเป็นอย่างที่เห็น
ครับ
เลขออกได้3 มื้อ เลขออกแล้วได้3 มื้อตัวก็จมอยู่
ครับ
เดี๋ยวมันก็เขียนทีคือเป็นที ว่าท่าน มือที่สี่มันมาขึ้นเห็นเทียนึง
ครับ
มือรุ่นมา มือที่สี่น่ะมันมาขึ้นวานเป็นเลขล่างเพราะมันขึ้นก่อน มือรุ่นมาพี่ค่อยอันมาขึ้น33
ครับ แต่ว่าลุงถ้าที่ผมจำได้ไหมครับ เลขลุงนี่ถ้าขึ้นมาก สิถ้าขึ้นมาคู่หรือขึ้นมาตองเนี่ย วิ่งตัวนั่นล่ะ บ่เคยหลุดจักงวด จำได้ว่างวด666 บอกงวดนั้นขึ้นมา3ตัวนะที่ลุงให้ตอง6นะ
อืม เออ อืม
วิ่ง6เม็ดเดียวนะ
นั่นแหละ
<laughs> เต็มเต็มเนาะงวดนั้น รอบนี้33นี่วิ่ง3นี่ถือว่า ส่งคือเลขวิ่ง3นี่จังไดก็ได้มีกำไรล่ะคิดว่าถ้าวิ่ง3งวดนี่
คิดว่ากะทิ ว่าสิบ่รอดพุ่นเอาไป
ปานขังไว้
อืม
<laughs> เอาจังไดก็ รอเบิ่งอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะครับลุงเนาะว่าตัวใดสิขึ้นมาย้ำอีกถ้า33ขึ้นมาอีกรอบนึงนี่ทื่นเอาคักๆโลด
เออ เท่านั้นเนี่ย
ครับถ้
คันคืนฮอดสามเที่ยแล้วก็คือบ่ต้องเว้ากัน
าขึ้นฮอด3เที่ยนี่ ป้อมใส่มันโลด
เออ
นำโลด
เพราะว่าเขามีประตูสองทางนี่
ครับ
เพราะว่าเขาวิ่งพร้อม
ครับ
แล้วก็ เลขเบิ้ลพร้อม
เบิ้ลนี่ซื้อง่ายดีเนาะบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ บ่เปลียงเงินอีก
ครับ
ได้ก็ได้หลาย
ง่ายก็ได้หลายลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อย
เอามื้อนี้ก็เพิ่งจะวันที่25เดี๋ยวอีกจังไดก็สักประมาณวันที่26 27 28 29
แต่ว่าการที่จับใส่ก็จับใส่ร่องมึงคือตัวว่านล่ะ
ครับจับ3ตัว863มันบ่
จับใส่ร่องมึง
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็เอาหกออกก้อนนะเย่าแปดออกก้อน
โอ้เอา6ไว้หลักร้อยบ่
เพราะว่าหกมันขึ้นมาทีนึงแล้ว
ครับ
มันสิมาอยู่ตั้งหน้ารถ
6นี่ถ้าสิจับเอา6ไว้หลักร้อยเป็น6 3 8 6 8 3ไปจังซี่
เพราะว่ามันเป็นเพราะว่ามันมาเลขล่างเนี่ย
ครับ
อาจมันจะขึ้นมาหาบนก็ได้ เอาก็ว่าต้องนั่น
ครับ
มันบ่มีเลขหลายตัวหรอกคนมาให้เพิ่นก็ให้จังซี่แหละ
ครับ
ให้หลายตัวก็บักซื้อ6ประตู7ประตูนี่ก็อย่าไปซื้อแต่มันเปลียงเงินกันบ่ถูกเนี่ย
ครับ เดี๋ยวรอ โค้งสุดท้ายสักประมาณ29 30ครับเดี๋ยวผมขอมาลุงอีกเทื่อนึงเนาะ
ยังค่อยมาเบิ่งอีกคันมันบ่เข้าก็คือ
นะครับ ครับผม
ตัวเก่านั่นล่ะ
ครับ
น้ำเลือด
ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาตัวนี้ไป FC พิจารณาซะก่อนนะครับเนาะเอามานี่ก็สิรบกวนลุงซ้ำนี่ครับผมขอบคุณลุงหลายๆครับครับขอบคุณครับ
แม่ เอาเลย สวัสดี